Technology importance in the future. When you finish from university, you should excellent for information technology in life. Because every work you will use, you will to use information technology. In the future, have two skill for the future. One, language, and two, information technology.
ลืมไม่รู้
Because
ไม่รู้ว่าแกจะพูด
anything in the world, when you want to know anything, when you use mobile phone and database on the cloud, you want to know anything, you use Google. And the last year have for AI search engine for knowledge. You know? Oh. Because when you report for teacher, in the past you use Google. Now you use AI for report to teacher. You excellent. Today the first time I would to speak English for you, because when you finish Nakhon Sawan College, you take language such as English, and after that, information technology when you finish MCU University. Thank you for listening. Part English. ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ รองศาสตราจารย์ดร.วรกิจเข็มช้างและดร.ธีรพันธ์เชิญลำรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครสวรรค์ที่ได้จัดโครงการเสริมหลักสูตรสำหรับนิสิตในวันนี้ก็เป็นเรื่องของไอทีและในวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณกิติวัฒน์มาน้อยและคณะที่ได้รับมาเป็นวิทยากรถวายความรู้ให้ความรู้ในเรื่องของไอทีทักษะที่สำคัญในอนาคตนั้นมีอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือภาษา ภาษานี้เป็นเรื่องสำคัญ ภาษานั้นมีหลายประเภท ยกตัวอย่างเช่นภาษาที่หนึ่งคือภาษาคน เราพูดภาษาคนรู้เรื่องไหม ภาษาที่สอง เรียกว่าภาษาวิชาการ technical term ต่างๆ เหมือนกับเรามาเรียนมหาลัยหรือเรียนตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมมาเข้าสู่มหาลัย เราก็มาเรียนภาษาในเชิงวิชาการ ทุกวันเรามานั่งเรียนอะไร เรามานั่งเรียนคำศัพท์ ในแต่ละสาขา เราเรียกว่า technical term เราเรียนครุก็เรียนศัพท์ครุเรียนพุทธก็เรียนศัพท์พุทธ เรียนรัฐศาสตร์ก็เรียนคำศัพท์รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์เราก็เรียนคำศัพท์รัฐประศาสนศาสตร์ เราเรียนนิติศาสตร์ก็เรียนคำศัพท์นิติศาสตร์ ถ้าเราเข้าใจคำศัพท์นั้นอาจารย์ถามอย่างไรก็ตอบได้ จะนั่งจะนอนจะตีลังกาหกทำไม ต่างๆนานาก็ตอบได้เพราะเราเข้าใจคำศัพท์นั้นเลย เหมือนในส่วนแรกผมพูดภาษาอังกฤษ ถ้าท่านเข้าใจคำศัพท์ภาษาอังกฤษท่านก็ฟังเข้าใจ ถ้าท่านฟังเข้าใจท่านก็พูดได้รายงานได้ หลักการศึกษามันมีแค่นั้นเอง และสิ่งที่สำคัญและทักษะที่สองในอนาคตนั้นก็คือ Information Technology ที่เราเรียกว่า IT IT มันคือ Information องค์ความรู้นั้นมีอยู่4ระดับ ระดับที่1เราเรียกว่า Data สมัยก่อนเมื่อ 2,000 กว่าปีเนี่ย Data มันอยู่ที่ผู้นำหมู่บ้าน หรือผู้นำชุมชน ถัดมา Data นั้นมันอยู่ที่ครูบาอาจารย์สมัยเพโตโสเคติส ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปหาเพโตไปหาโสเคติส อยากรู้ก็ไปหาเหล่าจื้อเม่งจื้อขงจื้อ ถึงจะได้ความรู้ ต่อมาโลกวิวัฒนาการ ความรู้มันอยู่ในหนังสือ ทีนี้หนังสือมันเยอะมากขึ้น ถ้าเราจะอ่านหนังสือในโลกนี้ ต่อให้อ่านทั้งชีวิตก็ไม่จบ แต่หนังสือนั้น มันถูกเรียนรู้ ด้วยคนสมัยก่อน แล้วก็จำมาบอกก็กลายเป็น teacher หรือคุณครู เราก็ไปเรียนกับ คุณครู ที่ท่านอ่านหนังสือมาก่อนและเพื่อที่จะร่นระยะเวลา ในการเรียนรู้ แต่ปัจจุบันนี้ Data นั้น มันไม่ได้อยู่ในหนังสืออย่างเดียว แต่มันอยู่บนนู้นก้อนเมฆนู่นที่เราเรียกว่าคลาวด์ เราอยากจะรู้อะไร เราก็ใช้ Google Search แต่เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วที่ผ่านมานั้น มันสามารถใช้ AI ในการ Search Engine Data บนคลาวด์เอามาให้เราได้ทั่วโลก แต่ก่อนใครอยากจะรู้ ข้อมูลพีระมิดเป็นอย่างไรเราก็ต้องนั่งเครื่องไปหรือไม่ก็ซื้อหนังสือมาอ่าน เมื่อ10 ปี 20 ปีแล้วก็ใช้ Google Search พีระมิดเป็นยังไง ทุกวันนี้ถาม AI เลย โดยเฉพาะ Chat GPT ถามเลยมันสูงเท่าไหร่มีอะไรบ้างอยู่ในนั้นมันตอบมาหมดเลย นะครับ และเมื่อ2 สัปดาห์ ที่ผ่านมานั้น ผมก็ ฝึกใช้ ChatDoc รู้จัก ChatDoc ไหมครับ ChatDoc เป็นการสรุป paper เช่นผมอยากจะรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ผมก็ไปโหลดหนังสือมาประมาณ 40-50 เล่ม ผมไม่ต้องอ่านนะครับ ผมเอาไฟล์ 50 เล่มลงใน ChatDoc แล้วก็ถามเลยว่าในหนังสือ 50 เล่มเนี่ย main idea คืออะไร มันก็ขึ้นข้อมูลมาให้แล้ว แต่ถามว่าทำไมผมทำได้ เพราะผมรู้เรื่องไอที มันก็ประหยัดเวลาผม ศาสตราจารย์ดร.พระพรหมบัณฑิตบอกว่า ไม่มีใครในโลกนี้ ใช้ไอทีไม่เป็น ถ้าอ่านภาษาออก ใช้ไอทีเป็นทุกคน ในห้องนี้ใครบ้างที่ไม่มีโทรศัพท์ มีไหม ยกมือให้ดูหน่อย ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะให้รองศาสตราจารย์ดร.วรกิจซื้อถวาย หมดเวลาแล้วไม่ยกอ่ะI'm sorry quickly for the question นะ ทุกคนเนี่ย แล้ววิถีชีวิตทุกวันเนี้ย ตื่นขึ้นมาอันดับแรกที่เราจับเลยคืออะไร แล้ววางเป็นสิ่งที่สุดท้ายเลยคืออะไรก่อนนอน วันนี้นะ วิทยากรเขามีองค์ความรู้เยอะ เขาไม่อยากหอบกลับบ้าน นะ เอาเต็มที่เพื่อเป็นประโยชน์ของเรา แล้วเรียนพระพุทธศาสนาจำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีหรือ จำเป็นครับ ตอนนี้ผมมี research project อยู่ เรื่องหนึ่ง Scripture Buddhist Center on Digital ผมกำลังทำงานวิจัยเรื่องศูนย์คัมภีร์พระพุทธศาสนา บนฐานดิจิตอล นะครับกำลังทำงานวิจัยอยู่ ว่า จะเอาข้อมูลขึ้นไปอยู่บนฟ้าได้ยังไง แล้วทุกภาษาก็สามารถมาเรียนได้ นะครับอันนี้คือโปรเจกต์งานวิจัยของผม ฉะนั้นหวังว่านิสิตมจรวิทยาเขตนครสวรรค์นั้น จะต้องฝึก นะครับ ยกตัวอย่างเรามีโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งเนี่ย ก่อนเราจะใช้เนี่ย เราต้องมีองค์ความรู้มันก่อน นะครับ ในมรรคมีองค์แปด ในระบบการศึกษาในทางพุทธศาสนา ที่เราเรียกว่าไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาเนี่ย นะครับ ศีลสมาธิปัญญา แต่พอมาอยู่ในของมรรค เอาปัญญาขึ้นก่อน เช่นสัมมาทิฏฐิเนี่ยคืออะไร ผมใช้ภาษาอังกฤษว่า mindset เรามี mindset ต่อสิ่งนั้นอย่างไร เช่น IT ที่เราจะใช้ เรามีองค์ความรู้กับมันอย่างไร ที่เรียกว่า knowledge นะครับองค์ความรู้ เราจะใช้โทรศัพท์เราก็ต้องมีองค์ความรู้โทรศัพท์เราจะใช้โน้ตบุ๊กเราก็ต้องมีองค์ความรู้โน้ตบุ๊ก เมื่อมีองค์ความรู้เสร็จแล้วไม่พอครับพระพุทธเจ้าบอกว่าสัมมา สังกัปปะ มันถึงจะเกิด wisdom สัมมาสังกัปปะนั้นคืออะไรครับ คือภาวนานั่นเอง ฝึกฝนพัฒนาอยู่บ่อยๆมันก็จะเกิด wisdom จากองค์ความรู้ไปสู่ปัญญาเนี่ย นะครับมันอาศัยกระบวนการภาวนาไม่ต้องพูดถึงแล้ว เรื่องภาวนาคืออะไรเพราะเราเรียนมาปีหนึ่งปีสองแล้ว เห็นไหมครับ ในส่วนปัญญาเราจะต้องมี mindset และ vision vision คืออะไรครับ ภาพในอนาคตที่เราอยากจะเป็นอยากจะทำได้มันเป็นยังไง vision เราก็ต้องมีองค์ความรู้อะไรบ้าง ยกตัวอย่างผมใช้ Chat Doc เนี่ย ในระบบ AI ในวันนี้ แอบฝากวิทยากรว่า Canva plus AI ใช่ไหม Canva เป็นออกแบบโปรแกรม เสร็จแล้วใช้ AI มาสั่ง Canva ออกแบบ